สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่ามา คุณย่าได้พัก สามสิบนาทีนะคะ ก่อนที่จะพาเด็กไปกินข้าว ก็เลย ก็เลยจะคิดถึง ก็เลยจะมาคุย เนาะ โอ้ย สบายดีกันไหมเนาะทางเมืองไทยเนาะ อยู่ทางนี้ก็ สบายมั่งไม่สบายมั่ง <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะ สบายมั่งไม่สบายมั่ง ดูข่าวคุณย่าก็มีปัญหา หลายอย่างหลายอันเนาะ ทั้งปัญหาครอบครัว ลูกเต้า ปัญหาทางเมืองไทย ปัญหา สามี เออ ก็เป็นเป็นปัญหาโลกแตก ทุกคนก็เป็นอย่างนี้เนาะ เวียนไป เวียนไปวนไป แต่ก็ทำยังไงได้ก็ต้องดิ้นรนกันไปใช่ไหมคะ อืม ก็ดูข่าวเนาะ ดูข่าวของ ตอนนี้ก็มีข่าวทั้งข่าวสงคราม ทั้ง ทั้งข่าว แตงโมเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เนาะ คนเราก็ เนี่ย เวียนว่ายตายเกิด อืม ก็ต้องเจอกันทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะ เจอแบบไหนก็แล้วแต่ว่าใครจะเจอแบบไหนนะคะ อย่างข่าวอย่างคุณย่าคิดว่าอย่างข่าวของ แตงโมเนี่ย เออ แตงโมเขาเสียชีวิตเนาะ เขาเสียชีวิต โอ้ มาแล้วเนาะ อูดลาแรนมาแล้ว เด็กน้อยจะเข้า <coughs> แตงโมเขาเสียชีวิตใช่ไหมคะ แตงโมเขา เสียชีวิตแล้วทีนี้ก็ เขาก็เป็นดาราดังอะเนาะ ดาราที่ทุกคนชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกคนก็ให้ความสนใจใช่ไหมคะ เออ ก็เป็นความสูญเสีย เป็นความเสียใจของ อ่า บรรดาแฟนคลับ แล้วก็บรรดา อ่า คนที่รักเขาอะไรเงี้ยนะคะ คนที่ติดตามผลงานเขาอะไรเงี้ยค่ะ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวนะคะ ที่จะแบบว่าครอบครัวคือเสียใจสุดๆแล้วอะไรเงี้ย บอยหยอก
Ja, vad gör du?
ก็อะไร อืม Hej Sanada. Ska ni gå in?
ก็เสียใจกันเนาะเสียใจกันแล้วจะทำยังไงได้แล้วทีนี้ก็มันเกิดแล้วเรื่องมันเกิดมาแล้วแล้วทีนี้ก็เราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาก็ไปนั่งเรือแล้วก็อะไรมันเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้เนาะ ว่ามีใครอยากตายหรอกคนเราใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันเกิดมาแล้วมันมันนี่มาแล้วก็ต้องทำไงได้ล่ะเออก็ต้อง สืบกันไปตำรวจก็มีหน้าที่ในการสืบสาวราวเรื่องใช่ไหมคะเออ ว่าอะไรมันเกิดขึ้นที่แท้จริงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคิดว่าในคดีนี้ก็คือคงมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างที่ ที่ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีอะไรเงี้ยค่ะคงจะไม่ใช่การตายแบบแบบแบบปกติใช่ไหมคะ แล้วก็ แล้วก็อย่างสมมติอย่างเอ่ออย่าง อย่างอย่าง คนที่เล่นโซเชียลอะไรตอนนี้นะคะแบบว่า ก็บางทีก็เกินไปนะคุณย่าก็คิดว่าเกินไปคือแบบว่า ก็ต้องให้ต้องให้ยังไงอะ ต้องให้เกียรติเขามั่งว่าเออครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีการเสนอข่าวการนำเสนอข่าวอะไร อะไรต่างๆเนี่ยมันมันมันมากเกินไปมันก็ทำให้แบบว่า อย่างอย่างคุณย่าเนี่ยมีความเห็นใจนะคะคือหัวอกความเป็นแม่หัวอกความเป็นลูกอะไรเงี้ยนะคะ หัวอกความเป็นแม่เออคือแม่เขาก็เป็นเป็นเป็นบุคคลที่สูญเสียใช่ไหมคะ เขาก็สูญเสียทั้งลูกสูญเสียทั้ง อ่า เป็นพ่อพ่อแตงโมเนี่ยก็เป็นเสาหลักให้แก่ลูกๆใช่ไหมคะ ก็เขาก็สูญเสีย ก็สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่แหละเพราะว่าลูกสาวก็มาตายในใน ในแบบนี้นะคะก็สูญเสีย เออสูญเสียมาก ก็จะทำยังไงได้ ก็คืออ๋อ <laughs> เปิดกันใหญ่โต เด็กน้อยมันเปิดเพลง <laughs> คุณย่ากลัวเข้าไปในไอ้ไอ้ ไอ้ลิขสิทธิ์ก็เลย <laughs> เออเด็กน้อยจะเข้าไปกินข้าว
Popcorn!
อีนึกว่า
Vad gör du?
Där jag filmar.
Filmar mig!
Kom och inte, inte nära. Där jag filmar själv. เออ เธอทำอะไรเขาบอกเด็กน้อยทำอะไร <laughs> Där jag pratar thai. Där jag pratar, pratar thai med kompisar i Thailand. อืม เออก็นั่นแหละก็ เขาก็เสียชีวิตใช่ไหมคะเสียชีวิตไปแล้วก็ข่าวก็อะไรเยอะแยะมากมายที่แบบว่าทำ
Thailand.
อย่างอย่างอย่างคุณแม่เนี่ย
I Thailand finns
คุณคุณแม่เนี่ย คุณแม่ของอ่าอ่า อ่า
Du vet att finns det i Thailand?
เห็นใจนะคะคุณย่าเห็นใจคุณแม่หัวอกคุณแม่เนาะเสียลูกไปเนาะจะ
Thailand. I Thailand finns det sån där stor
ก็เสียใจพอแรงแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อายุขนาดนั้นแล้วอ่ะเขาอายุ
vatten.
ขนาด
Alltså och
เกือบจะเจ็ดสิบแล้วอ่ะหกสิบกว่าแล้วอ่ะเขา สุขภาพแข็งแรงเขาสามารถพูดได้เขาสามารถ
När kom du?
มีสติในการที่จะมีชีวิตอยู่ได้
När?
มันก็มันก็สุดๆแล้วอ่ะเออ เรียบเรียงคำพูดกับคนที่ให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยโอ้คนที่สัมภาษณ์ก็เยอะแยะมากมายอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ถ้าเกิดเป็นเราเราไม่เราจะไม่มีสติอะไรขนาดนั้น
Eller Ja, vad säger du egentligen?
Vad säger jag <laughs> ก็บอกเธอพูดอะไรของเธอ <laughs> เด็กน้อย Där jag pratar thai thailändska. Kom kom inte inte på film. Du ska inte komma på på min film. Nej, det får inte.
Jo!
Mamma tycker inte om. Så ก็นั่นแหละเนาะเขาก็
Och sen, vet du,
คนแก่คนแก่ ขนาดนั้นน่ะ
Thailand finns det sån där vatten som blir helt stora.
ยังยังยังเป็นคนอื่นเนี่ยเขาบางคนเขาคลานขี้คลานเยี่ยวแล้วก็
Alla husen kan gå sönder.
มีอะไรเงี้ยเออ แต่อันนี้เขายังคุณแม่
Vet du, det finns ett sånt där vatten.
แตงโมเนี่ยเขายังมีสุขภาพที่แข็งแรงและสามารถที่จะ
Och det finns superhjältar leksaker i Thailand också.
อ่าคุมสติได้แม้กระทั่งว่า เออลูกสาวได้เสีย
Ja, i Thailand finns det
ชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งเป็น
sån där stor vatten att den ska bli
อ่าแตงโมเนี่ยเขาก็เป็น เสาหลักของของบ้านเนาะ
helt stor. För den kan ta sönder
หารายได้แล้วก็ส่งให้แม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยเออ
alltså huset.
ก็
Allting i Thailand.
คุณย่าก็คิดว่า
Me too.
อย่าไปอะไรกับเขามากมาย เลยเขาเป็นคนแก่เขาจะอะไรก็ช่างเขาเหอะให้เขาตัดสินใจของเขาเอง
Nej, det här är inte Thailand. Det här är Sverige.
อันนี้เขาเอง
Thailand är någon annanstans. Så vi vill inte att vi går på Thailand, okej?
ก็อย่าไป วุ่นวายอะไร กับชีวิตของเขา มากมาย แล้วก็
Jag är på Sverige också.
ปล่อยให้เขาเป็นส่วน ตัวมั่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
Jag med. Jag bor i Sverige. Jag med.
ถึงแม้ว่าเขาจะได้เงินได้อะไรจากเอ่ออ่าเขาเรียกว่าอะไรอะการเยียวยาหรืออะไรก็ปล่อยเขาได้ ไปเหอะก็น่าสมควรน่ะเราก็สมควรที่
Vet du var jag bor nu?
จะดีใจกับเขา
Vet du var jag bor? Nej.
เออไม่ใช่ว่าจะไป
Sverige.
ว่าเขาอย่างงั้นอย่างงี้ลูกตายหากินเพราะลูกอืม
En
เออ
En trasig
ตัวเองไม่ไม่โดนตัวเองไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงเออมันเป็นแล้วคุณย่าก็คิดว่าแตงโมเขาจะดีใจด้วยซ้ำไปที่คุณแม่เขาได้เงินได้ทองอะไรเงี้ยค่ะอย่าไปว่าเขาเลยอย่าไปว่าแกเลยแกแก่ขนาดนั้นแล้ว
En trasig En
เออ
trasig sudda!
คนแก่เขาก็เขาไม่เขาไม่ค่อย
En trasig
ทันสังคมเขาไม่ค่อยทันว่าเออว่าเขาจะตอบปัญหายังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
En trasig bak!
อืมเด็กน้อยมันพูดเสียงดังจะตบกะโหลกให้อืมนั่นแหละก็เนาะก็เห็นใจเขาอะเออเอาแกมาออกรายกงรายการรายการนั้นก็ดึงมาเอ่อเพื่อที่จะเสนอข่าวเพื่อที่ว่าจะให้มีคนดูเยอะๆแต่ว่าแกก็ไม่ได้ทันตั้งตัวว่าเออจะพูดยังไงดีที่มันจะออกมาดีเออที่มัน
Vad? Oj, det rullar.
Snälla snälla kan ni inte gå gå bort och sen gå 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 där borta där jag pratar med kompisar อืมไล่ให้มันไปละเออนั่นแหละก็เขาก็ตามประสาคนแก่เนาะเออลูกก็ตายทั้งคนแล้วจะทำยังไงจะแบบไหนแล้วคนแล้วนักข่าวก็ไปถามเขาไปจี้เขาเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ทันตั้งตัวเขาไม่ทันจะจะเอ่อจะพูดอะไรแบบไหนจะคิดแบบไหนจะพูดออกมาแบบไหนให้ให้ทุกคนได้ถูกใจชอบใจคนแก่ขนาดนั้นแล้วเขาไม่ได้มีมารยาสาไถเขาไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนกับคนสมัยทุกวันนี้เออแล้วบางคนก็ไปว่าแกเสียหายหายว่าอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยพอกันได้แล้วเออพอกันได้แล้ว ไม่ถูกกับตัวเองก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นว่า ว่าเขามีความรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย การที่สูญเสียลูกไปใครจะไม่เสียใจเบ่งมากับ เบ่งมากับมือแท้ๆ แล้วทำไมถึงจะไม่เสียใจลูกตายไปทั้งคน ก็ นั่นแหละเนาะ ไปว่าแกทำนองนั้นว่าแกขายลูกกินว่าแกเอาลูกมาหากินอย่างนั้นอย่างนี้ สังคม เห็นเห็นเห็นความทุกข์ของคนอื่นเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่อง เป็นเอามาเป็น ยังไงอะ เอามาพูดเอามา ซ้ำเติม มันไม่สมควรนะคะ ปล่อยเขาไปเหอะปล่อยให้เขาจัดการไป เออ เห็นอกเห็นใจแกไป อย่างแตงโมก็เหมือนกันเขาก็คงจะเสียใจแหละ ถ้าเขา พูดได้เขาก็คงจะดีใจกับแม่ที่ว่าเออแม่เขา จะได้เงินได้อะไรในการที่ว่าจะดำรงชีวิตต่อไป แล้วถ้าเกิดว่าคดีมันเงียบไปเนี่ยแล้วเขาจะทำยังไงเขาจะได้สักบาทไหม ตอนนี้ถ้าเกิดเขาได้ไปก็ปล่อยเขาไปเถอะก็ให้เขาได้ไปเขาจะได้มีอะไรกิน เขาจะได้มีอะไรในการ ต่อชีวิตเขาลูกเขาก็เสียไปแล้วเขาจะพึ่งพาใครได้ล่ะตอนนี้ จะไปอะไรกับเขามากมายเออ นั่นแหละ สังคมทุกวันนี้มันมองต่างมุมกันไง บางคนก็มองเอาจะจะเอาแต่รายได้ของตัวเองจะเอาแต่สะใจของตัวเองเออถามแกไป คือ นักข่าวก็ต้องมีจรรยาบรรณมั่ง อะไรไม่ใช่ว่าจะ ให้แกได้พักผ่อนมั่งอ่ะเออให้แกได้ได้ได้นี่มั่งอย่าไปถามอะไรที่แบบว่า แกก็ไม่ได้คิด แกก็คงไม่คิดจะเอาลูกมาเป็นประเด็นในการในการว่าจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้หรอกก็คือก็คงจะมีคนแนะนำแกมาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแกก็คงพูดไปตามคนแก่เนาะ โอ้ยถ้าเกิดเป็น แม่ของคุณย่าเหรอ ยายร่วมเหรอถ้าเกิดว่าโดนสัมภาษณ์แบบนี้ ไม่รู้จะพูดไปยังไงแหละเออ คงพูดไปไม่เป็นน่ะ แต่นี่เขาก็ยังแบบว่าพยายามที่แบบว่า อ่าตั้งสติพยายามพูด เขาก็พูดดีอ่ะรู้สึกว่าเขาก็พูดดีเขาก็ นี่ ก็เป็นคนแก่ที่ มีความยังไงอ่ะมีสติอ่ะยังยอมรับเกยเลยว่าแกยังมีสติแกยังพูด แกออกมาแบบแบบ ให้เหตุผลว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งลูกตายทั้งคนนะถ้าเกิดแกไม่ช็อก เป็นลมเป็นแล้งไปก็ดีแล้ว คนอายุป่านนี้แล้วอ่ะมาเจอเรื่องรุนแรงขนาดนี้อ่ะโอ้ ยังไม่เป็นลมเป็นแล้งยัง เขาแก่มากแล้วปล่อยเขาไปเหอะ จะอะไรมากมาย ต้องเห็นใจกันสิ คนเราเกิดมาร่วมโลกกันแล้วอ่ะ เออ เรื่องคดงคดีเขาก็มันคงจะจบ มันคงไม่อะไรมากมายหรอก คงจะได้ความจริงปรากฏขึ้นมาแหละ เพราะว่าแตงโมเขาก็ไม่ใช่ว่า จะไม่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย คนที่ดำเนินคดีให้เขาก็คงจะไม่กล้าที่จะทำอะไรที่แบบว่า โดยที่ไม่มีหลักถงหลักฐานหรอก ทุกอย่างก็จะต้องปรากฏแหละ คนเราอ่ะ สวรรค์มีตา สวรรค์ สวรรค์ท่านมีตาอยู่แล้วอ่ะ อืม ก็ ข่าวแต่ละอย่างออกมาบางทีก็ มันต้องฟังหูไว้หูมั่ง บางคนพวกไอ้ เอ่อ สนุกมือสนุกปากก็พูดไป แล้วก็ใครจะมีผลกระทบแบบไหนกูไม่สนอ่ะ กูก็ขอให้กูได้พูดสะใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่สมควรนะคะ ไม่สมควรหรอก ใช้สติกัน ยุคนี้อ่ะ แย่ สังคมเสื่อมทราม อืม สังคมเสื่อมทราม ว่าคุณย่าไม่ได้เข้าข้างแม่ของแตงโมนะคะ แต่คือก็ต้องเห็นใจแกมั่ง แกแก่แล้ว แกจะเอาอะไรกับแกนักหนา เออ แก่ขนาดนั้นแล้ว เจ็ดสิบแล้ว บางคนคานขี้คานเยี่ยว บางคนพูดไม่รู้เรื่องก็มี เออ ลืมหน้าลืมหลังก็มี อันนี้แกพูด ได้ก็ดีแล้วจะไปเอาอะไรกับคำพูดของแกอะไรนักหนา ลูกแกก็ตายไปแล้ว ก็เห็นอกเห็นใจกันมั่ง แตงโมเขาก็รักแม่เขาแหละไม่รู้ เขาถึงเขาจะยังไงเขาเคยมีอะไรกันมา มา มาก่อน สมัยตอนที่เขาเด็กๆ แต่ยังไงความเป็นแม่เป็นลูกเขาก็ เขาก็รักกันห่วงกัน ห่วงใยกันอยู่นั่นแหละ คนเราเป็นคนอื่น ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมากมาย ก็ปล่อยให้เขา แก้ปัญหาเข้าไป รัก เขาก็รักแม่เขานั่นแหละ คนเราอ่ะ แม่ทั้งคนอ่ะ ถึงแม่เขาจะเป็นยังไง เขาก็ไม่ต้องการให้ใครไปว่าแม่เขาหรอก เหมือนกับเราลูกเราอะ เราก็ไม่ต้องให้ใคร ถึงว่าลูกเราไม่ดี เราก็ไม่ต้องการที่ว่าจะให้ใครมา มา มา มาว่ามาด่าลูกเรา ก็เหมือนกัน สภาพเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแม่ลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกกับ ไม่ว่าจะเป็นแม่กับลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกกับแม่ เออ มันก็เหมือนกัน ในเมื่อมันเกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอ่ะ ถึงเขาจะดีจะชั่วยังไง เขาก็เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ดี สุดท้ายแล้วก็ครอบครัวอยู่ดี เพราะฉะนั้นคนอื่นก็อย่าไปอะไรมากมายกับเขา ก็เอาใจช่วยเขา ให้ทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดี ให้หาคนร้ายได้ว่า เออ สาเหตุมันมาเกิดมาจากอะไร แก้ไขกันไปแบบไหน จะเอาแบบไหนยังไง ให้กำลังใจกันไปสิ คนเราอ่ะ คนเราไม่ได้อยู่ถึงร้อยปีอ่ะ เดี๋ยวก็ตายกันแล้ว อืม วิบากกรรมของใครก็แต่ละใครก็แต่ละใคร แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน จะอะไรกันมากมาย นะคะ อืม คนอยู่ก็ต้องสู้กันต่อ อืม ก็เครียดนะคะ คุณย่าก็ติดตามตลอดนะคะ ข่าวเขาเนี่ย คุณย่าก็เครียด ไหนจะเครียดเรื่องสงครามที่กำลังจะจ่อ <coughs> จะจ่อประเทศสวีเดนอยู่ตอนนี้ อืม ไหนก็จะปัญหาครอบครัวข้าวของแพง น้ำมันแพงทุกอย่างคือ จิปาถะตอนนี้ปัญหารุมเร้าเข้ามาในในโลกของเราเนี่ย ในยุคโลกาวินาศเนี่ย ยุคนี้คือยุคโลกาวินาศแล้วเนี่ย อืม เรื่องที่มันไม่คิดว่ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิด มันก็ก็จะเกิดเนี่ย เราก็ต้องเตรียมรับมือ รักกันไว้ จับมือกันไว้ เออ อะไรพอ อะไรพออโหสิกรรมกันได้ก็อโหสิกรรมกันไป จะอะไรกันนักหนา ใช่ไหมคะ ก็คุณย่าก็ใกล้จะหมดเวลาพักแล้ว ก็ ขอ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ นี่คือเป็นความคิดเห็นของคุณย่านะคะ เออ คนอื่นจะคิดเห็นยังไงก็แล้วแต่ อยากจะไปอะไรมากมาย เออ มันปล่อยให้เขาไป ดำเนินเรื่องดำเนินการของเขาเองเถอะ แตงโมเนี่ยอย่าไป ลุมด่าแม่เขาเลย แตงโมเขาก็ถ้าเกิดเขารับรู้ได้เขาก็จะเสียใจเขาร้องไห้อยู่บนฟ้าแล้วค่ะ เออ ถ้าเกิดว่ารักเขาจริงรักแตงโมจริงอ่ะอย่าไปซ้ำเติมเขาอย่าไปซ้ำเติมครอบครัวเขา นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนสู้สู้กันไปอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนาะ อืมแล้วทุกวันนี้มันก็เนี่ยเห็นไหมสงคงสงครามโรคระบาดเนี่ย จะมาเข็นฆ่ากันไปทำไมจะมาอะไรกันนักหนา เออทำดีกันไว้มันจะได้ติดตัวเวลาตาย เออเวลาตายมันจะได้มีความดีความความไม่ดีจะได้น้อยๆหน่อย ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องไปใช้เวรใช้กรรมกันนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ย่าขอตัวไป รบกับเด็กต่อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะสู้ๆต่อไปนะคะบ๊ายบาย